ซีน
อ้าว
กลับบ้านมาทั้งทีทำไมไม่บอกกันเลยเนี่ยเราสองคนจะได้มาเที่ยวหา
ใช่ใช่พวกเราซื้อของฝากมาให้แกด้วยนะไม่รู้ว่าแกจะชอบหรือเปล่าอ่ะ
ฉันเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานเองอะแล้วของฝากพวกเนี้ยไม่เห็นต้องซื้อมาเลยคนกันเองนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ว่าแต่รถคันนี้ของเธอเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หรอก ฉันเช่าเขามา
เอา รถเช่าหรอกเหรอ เราก็นึกว่าไปทำงานในเมืองจะประสบความสำเร็จร่ำรวยกลับมาซะอีก
เปล่าหรอกไม่ใช่แค่รถคันนี้นะที่ฉันเช่ามา บ้านที่กรุงเทพฉันก็เช่าเขาอยู่เหมือนกัน
เออเมย์วันนี้เรามีคุยงานกับคุณป๊อปไม่ใช่เหรอ
บอกพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อใช่ใช่เกือบลืมไปเลยนะพอดีพวกเรามีธุระงั้นพวกเราขอตัวก่อนนะ
ไปก่อนนะ นี่เมย์ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาคนอย่างซีนเหรอมันจะรวยได้ไม่มีทางอ่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะก็เห็นขับรถกลับมาก็นึกว่ารวยแล้วไงที่ไหนได้รถเช่าบ้านก็เช่าอ่ะเดี๋ยวเวลาใช่ไหม ไป
นี่พี่ซิน รถคันนี้กลับบ้านที่กรุงเทพอ่ะพี่เป็นคนซื้อแล้วไม่ใช่หรอทำไมพี่ต้องโกหกพวกเขาด้วยอ่ะพี่ไม่ได้ปล้นใครมาซะหน่อย ทำไมพี่ต้องกลัวด้วย
ธรรมชาติของมนุษย์มันซับซ้อนแกไม่เข้าใจหรอก พี่นิวเป็นไงบ้างร้านขายดีไหม
อ้าวซีน โห เดี๋ยวนี้มีรถขับแล้วซะด้วยร่ำรวยใหญ่เลยนะ
เปล่าหรอกรถคันนี้ฉันเช่ามา
อ้าวไอเราก็นึกว่าประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีไปแล้วซะอีก
เศรษฐีอะไรกันเราพี่นิวสมัยนี้เงินทองหายากจะตาย พี่ขายของต่อเถอะงั้นฉันไปแล้วนะ
ไปเถอะ โหไม่มีเงินแล้วยังจะอวดรวยอีกเช่ารถมาเพื่ออวดรวยเนี่ยนะเฮ้อ น่าขำชะมัดเลยว่ะ
นี่พี่ซิน พี่รู้ไหมว่าคนในหมู่บ้านอ่ะพูดถึงพี่ว่ายังไงกันบ้าง เขาบอกว่าพี่อ่ะเช่าบ้านเช่ารถเพื่อมาอวดรวยทั้งๆที่ตัวเองแทบจะไม่มีกินอ่ะ ทำไมพี่ไม่บอกทุกคนไปล่ะว่าบ้านและรถอ่ะพี่ซื้อแล้ว ฉันละไม่เข้าใจพี่จริงๆว่าพี่จะกลัวอะไรนักหนาทั้งๆที่พี่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วอ่ะ ก็บอกคนอื่นไปเลยสิปล่อยให้คนอื่นพูดจาดูถูกอยู่ได้
ซีน พี่ได้ลองตรวจสอบหมูซีนอย่างละเอียดแล้วนะ หมูซีนอ่ะไม่ได้ตายเพราะโรคหรอก
แล้วมันเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
โดนวางยา
เมื่อ5 ปีก่อนตอนที่ฉันยังทำฟาร์มหมูอยู่อะ ฉันเผลอหลุดปากพูดออกไปว่าไอการทำฟาร์มหมูเนี่ยมันได้รายได้ดีมากได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลย แต่พอผ่านไปไม่กี่วันหมูของฉันก็ตายยกฟาร์ม และฉันก็ได้มารู้ทีหลังว่ามันไม่ได้ตายเพราะโรคแต่เป็นเพราะโดนวางยา เพราะงั้นตอนนี้เวลาที่ฉันจะคุยกับใครก็ตามฉันก็จะพูดแต่ในสิ่งที่พวกเขาอยากฟังแล้วก็พูดแต่ในสิ่งที่พวกเขาอยากจะได้ยิน แค่นั้นมันก็พอละ ฉันอะยอมให้คนอื่นนินทาลับหลังฉันได้แต่ฉันไม่อยากให้คนอื่นอิจฉาฉันลับหลังแกเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
สังคมสมัยเนี้ยคนที่รักและเกลียดเราก็มีเยอะพอๆกัน บางคนเขาก็อยากเห็นเราได้ดีแต่บางคนเขาก็ไม่อยากให้เราได้ดีไปกว่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ่อมตัวไว้นั่นแหละดีแล้ว